สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับผมพบพ้อกับนุ๊กนิคอีกแล้วครับผมพี่น้อง มาครับผมวันนี้ได้ส้มตำหอยแครงครับพี่น้องโอ้ยหอยแครงแกะมาแล้วครับผม เบิ่งเลือดแบบฉ่ำๆเลยครับ หืม พี่ปูเพิ่นแกะไว้ให้นุ๊กนิคแล้วครับ ป๊าด นุ๊กนิคเอามาห้อยหนาเลยนะพี่น้อง แต่แซ่บขนาดครับผม มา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 แซ่บๆกับนุ๊กนิคครับผมโอ้ย ใส่กับข้าวเหนียวด้วยนะ เป็นแต่แซ่บแต่ มือหยมโหลด ส้มตำหอยแครงครับผมมา หอยแครงหวานจั่วเลย เพิ่นลวกแล้วก็แกะเอาไว้ให้นุ๊กนิคครับพี่น้อง มามามา อืม หัวกุ้ง ตำบักหุ่งกินกับ หัวกุ้งทอดแซ่บครับ เข้ากันดีพี่น้อง เซลลี่ อืม มื้อนี้กินบ่เผ็ดปานใดครับพี่น้อง คำใหญ่ๆมา อืม แซ่บ หน่วยน้อยๆนี่แบบหวานจ่วยเลยพี่น้อง แซ่บๆครับผม อืม แซ่บ คำสุดท้ายครับผมอ่ะ อืม เซเลอรี่นี่แซ่บนะพี่น้อง กรอบหอมดีครับผม อืม โอ้ แซ่บหลายครับผมพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อน <laughs> นุ๊กนิคนี่เป็นคน ที่กินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำไปนำนะครับผม แต่ว่าเฮ็ดคลิปก็เลยอดเอา ถามมากินตอนหลังคันอดบ่ได้ก็สิกินน้ำตามนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนกินข้าวคำน้ำคำนะครับผม ขาดบ่ได้เลย แต่บางคนเพิ่นกิน กินข้าวจนอิ่มหรือว่าไปกินบุฟเฟ่ต์จั่งซี้ก็กินจนอิ่มจั่งกินน้ำเด้แต่ตรงนี้เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง กินข้าวไปนำกินน้ำไปนำเอา คลิปนี้ได้ตำหอยแครงนะครับผมพี่น้องหอยแครงแบบแกะเนื้อมาแล้วแบบเลือดแบบฉ่ำๆเด้งๆเลยครับผมสดๆนะพี่น้อง ใส่กับตำมะฮุงคุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆแซ่บๆอีกแล้วครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่เด้อครับผมพี่น้องปีนี้ปีหกเก้าแล้วครับผม เฮ็ดหยังก็ขอให้รุ่งเรืองหลายๆนะครับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนนะครับผม เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ผู้ที่เขามาติดตามรับชมทั้งคนเก่าคนใหม่นะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาติดตามนุ๊กนิคนะพี่น้อง ให้กำลังใจนุ๊กนิคมาโดยตลอดนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขผู้สุขคนนะครับผมเด้อครับเด้อ